Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฝอนะคะ ปัญหาโลกแตกเลยก็คือท่ามกลางอากาศร้อนขนาดนี้ เราจะแต่งหน้ายังไงให้ติดทน
ใครจะไปคอนเสิร์ตออกงานเดินเขาเดินป่าใดๆ คือลุคนี้รอดชัวร์ขอรับประกันตรงนี้เลย
ก็ถ้าทุกคนอยากดูแล้วนะคะว่าลุคนี้แต่งยังไงหรือใช้อะไรแต่งกันบ้างก็ไปชมกันได้เลยค่ะสำหรับสกินแคร์วันนี้เราจะมาลงเป็น Moisture Gel ของ Skintific ก่อนนะคะ อันนี้เราก็ลงเป็นชั้นบางๆพอ อันนี้ต่อให้ใครเป็นคนหน้ามันก็แนะนำว่าให้ลงสกินแคร์อย่างน้อยสักตัวนะคะ ให้หน้ามันชุ่มชื้นนิดนึงก่อนที่จะไปลงรองพื้นอย่างอื่นอะไรเงี้ย ยิ่งถ้าเราไม่ลงอะไรเลยแล้วแบบปล่อยหน้าแห้งๆไปอะระหว่างวันคือเหมือนผิวเขาจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมหน้าถึงแห้งจังเลยแล้วเขาก็จะยิ่งขับน้ำมันออกมา สุดท้ายหน้าเราก็จะยิ่งมันกว่าเดิม แต่คนหน้ามันก็อาจจะเลือกเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นแบบเจลหรืออะไรอย่างเงี้ย เนื้อไม่หนามากสำหรับครีมกันแดดนะคะ วันนี้เราจะมาลงเป็นของ Canmake ตัวนี้ลงแล้วมันก็ช่วยให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะ การลงกันแดดในปริมาณ 2 ข้อนิ้วนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าลงพร้อมกันแล้วมันแบบเกลี่ยยากอะไรเงี้ยเราก็แบ่งลงทีละชั้นได้นะ สัก 2-3 ชั้นอะไรอย่างงี้ก็ได้ มันจะได้ซึมเข้าผิวง่ายขึ้นด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวกันแดดมันจะเหมือนแบบไปกองอยู่บนผิวอะแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ อันนี้ก่อนไปแต่งหน้าต่อเราก็จะใช้พัดลมนะคะ มาเป่าให้สกินแคร์กับ sunscreen มันแห้งขึ้นนิดนึง ถ้าเราลงทุกอย่างแบบถมๆกันไปเลยอะเดี๋ยวมันจะเยิ้มได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าหน้ามันมันไปเราก็ใช้เป็นทิชชู่นะคะ มาซับผิวก่อน จริงๆ ถ้าใครไม่รีบอะหลังลงสกินแคร์กับ sunscreen แล้วแนะนำว่ารอให้มันซึมลงผิวสัก 10-15 นาทีนะเราค่อยไปแต่งหน้าต่อก็จะดีที่สุด แต่ถ้าใครรีบๆก็ใช้เป็นพัดลมกับทิชชู่เนี่ยแหละซับก็ได้ เพื่อความติดทนนะคะ วันนี้เราก็จะมาลงเป็น primer ทุกคนก็ลองดู primer ที่เนื้อมันจะมีความแบบ sticky นิดนึงอะนี่เราก็จะเน้นลงบริเวณที่หน้าค่อนข้างมันง่ายอะไรเงี้ยที่เมคอัพมันมีโอกาสจะหลุดง่าย แต่อันนี้เราก็ไม่ต้องลงหนานะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่าแบบเอ้ยเพื่อความติดทนก็ถม primer ลงไปเลยเงี้ยคือบางทีถ้าลงเยอะไปมันก็แบบว่าเดี๋ยวเครื่องสำอางมันก็จะยิ่งเป็นคราบง่าย หรือแบบถ้าหน้าเรามันๆเงี้ยพวก product ส่วนเกินที่มันเหลืออยู่บนใบหน้ามันก็อาจจะแบบว่าหลุดลอยไปเนี่ยลงแล้วก็ใช้เป็นวิธี tap ๆเข้าผิวแล้วนี้ทุกคนสังเกตนะว่ามันทำให้หน้าเราแบบหนึบๆขึ้นอะเดี๋ยวเวลาเราลงรองพื้นลงอะไรไปมันจะได้ติดผิวดีขึ้น แล้วก็นี้เหมือนกันนะคะ เราให้ primer เซ็ตลงผิวก่อนนิดนึงสำหรับรองพื้นที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะคะ เราก็จะเลือกเป็นตัวที่ปกปิดดี แล้วก็ไม่ glow มาก เพราะประเด็นเลยคือเราจะลงน้อยมากๆนะ อันนี้เราใช้เป็นแปรงรองพื้นแบนๆนะคะ มาแตะรองพื้นเข้าแปรงก่อน เมื่อกี้เราบีบมาปั๊มหนึ่งนะ อันนี้เราจะแตะเข้าแปรงประมาณครึ่งปั๊ม แล้วก็มาลงครึ่งหน้าก่อน อันนี้เราแนะนำว่ายิ่งลงรองพื้นบางได้เท่าไหร่จะยิ่งดีนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เมคอัพมันอยู่บนผิวเยอะอะอันนี้พอเราเกลี่ยรองพื้นแล้วเราก็ใช้แปรงตบๆเข้าผิว อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เราเลือกเป็นรองพื้นที่ปกปิดดีนะคะ เพราะว่าเราลงแค่แบบชั้นบางๆเงี้ย คือผิวเรามันก็จะดูสวยแล้วอะหรือถ้าใครที่รู้สึกว่ามันยังปกปิดไม่พอก็เดี๋ยวค่อยใช้เป็นคอนซีลเลอร์มาปกปิดตามรอยสิวรอยแดงรอยดำเพิ่มก็ได้ แต่ใดๆคือแนะนำว่าถ้าตัว base อะที่ลงทางหน้าเอาให้บางที่สุด แล้วก็ก่อนวันแต่งหน้าจริงอะเราแนะนำว่าอยากให้ทุกคนลองซ้อมแต่งหน้ากันดูก่อนด้วยนะเผื่อบางคนแบบว่าซื้อกันแดดซื้อ primer ซื้อรองพื้นมาใหม่แล้วยังไม่เคยใช้ด้วยกันอะบางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าพอลงสิ่งเหล่านี้ด้วยกันแล้วมันจะเป็นคราบบนผิวไหมหรือบางทีมันอาจจะทำให้ผิวเป็นขุยอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบกันแดดตัวนี้ถ้าจะใช้กับ primer ตัวนี้มันควรจะต้องรอให้มันเซ็ตตัวสัก10นาทีอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าเครื่องสำอางมันใช้ด้วยกันแล้วเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงก็ลองก่อนก็จะดีที่สุดนะคะนี่อันนี้เรายังเหลือรองพื้นที่หลังมืออยู่แบบค่อนข้างเยอะเลยนะอย่างที่บอกว่าเราใช้น้อยมากปกปิดสิวนะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นคอนซีลเลอร์แบบครีมอันนี้เราใช้เป็นสีที่พอดีกับผิวนะคะเอามาผสมกับรองพื้นที่หลังมือนิดนึงคอนซีลเลอร์มันจะได้กลืนกับรองพื้นได้เนียนขึ้นแล้วนี้เราแตะคอนซีลเลอร์มาน้อยมากๆนะแล้วเราก็ค่อย tap ไปบริเวณที่เราต้องการการปกปิดเพิ่มคือไม่ว่าจะลงอะไรก็ตามให้เริ่มลงจากน้อยๆก่อนนะคะแล้วถ้าเราไม่พอเราก็ค่อยๆบิวเพิ่มได้แต่ถ้าเราลงเยอะไปเลยทีเดียวอะถ้ามันมากไปอันนี้จะแก้ยากละคราวนี้เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ที่สว่างขึ้นมานิดนึงเอามาผสมกับรองพื้นที่หลังมือเหมือนเดิมแต่นี้เราก็จะใช้อัตราส่วนของรองพื้นที่เยอะขึ้นมาหน่อยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมาลงใต้ตาถ้าเนื้อคอนซีลเลอร์แห้งมากเดี๋ยวมันจะตกร่องแต่อย่างพวกปกปิดรอยสิวเงี้ยเราก็ใช้เป็นคอนซีลเลอร์แบบครีมตึบๆได้เลยอันนี้เราก็ใช้แปรงแบนๆนะคะมา tap ๆใต้ตาแล้วเราก็ใช้คอนซีลเลอร์น้อยเหมือนกันนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มันตกร่องระหว่างวันเนาะต่อไปงานสีสันบนหน้านะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นครีม bronzer ก่อนวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะใช้วิธีนี้ทั่วหน้าแหละคือเราจะลง base แบบครีมไปก่อนเสร็จแล้วก็เซตด้วยแป้งเพราะด้วยความที่ผิวเราและรองพื้นมันยังมีความแบบว่าหนึบๆอยู่เนาะอันนี้เราก็ลงแบบครีมไปก่อนเพื่อให้มันกลืนไปกับผิวขึ้นแล้วก็เหมือนลงสีเป็น base ก่อนชั้นหนึ่งอะแล้วเดี๋ยวพอเราเซตแป้งทับมันก็จะเหมือนเราเอาแป้งมาลงบนอะไรที่มันหนึบๆอะเนาะเดี๋ยวมันก็จะยิ่งติดทนขึ้นหรือต่อให้ระหว่างวันสีมันแบบว่ามีหลุดลอกไปบ้างอะเราก็จะยังมีแบบเนื้อครีมเนี้ยที่เป็นสี base ไว้อยู่หน้าเราก็จะแบบไม่ได้ดูซีดอะไรแต่เหมือนเดิมนะคะอันนี้คือเราลงบางมากเพราะถ้าลงหนาไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่าผิวมันขึ้นแทนอะไรเงี้ยเพราะในพวกเครื่องสำอางแบบ liquid แบบครีมเนี้ยเขาก็มีน้ำมันเนาะ contour จมูกเราจะมาใช้เป็นของ Match Stix นะคะของ Fenty อันนี้เนื้อมันแห้งๆนิดนึงเอามาลงตรง T-zone ก็จะได้ไม่ทำให้หน้ามันขึ้นแล้วก็จะได้ติดทนไปอีกอย่างครีม bronzer ของ Charlotte ที่เราใช้เมื่อกี้อันนี้เราก็แนะนำเลยนะคือ finish มันจะเป็นเหมือนแบบ cream to powder อ่ะมันจะไม่ใช่ครีมที่เนื้อนุ่มลื่นอะไรขนาดนั้นเรารู้สึกว่ามันเกาะผิวดีมากปัดแก้มแบบครีมนี้เราจะมาใช้เป็นของ Rare Beauty นะคะอันนี้เรามาลงที่หลังมือก่อนแล้วก็ใช้ฟองน้ำแตะๆแล้วก็ค่อยเอามาลงที่แก้ม อันนี้ก่อนลงแป้งนะคะเราก็ใช้ฟองน้ำมาช่วย blend ทุกอย่างเข้าผิวก่อนแล้วก็เผื่อให้ฟองน้ำมันซับแบบ product ส่วนเกินติดขึ้นมาด้วยหรือจริงๆใครอยากจะใช้เป็นทิชชู่ซับเลยก็ได้นะคราวนี้เซตแป้งนะคะแทนที่เราจะลงแป้งก่อนแล้วก็ค่อยลง bronzer กับปัดแก้มแบบฝุ่นทับอันนี้เราก็จะลง bronzer กับ blush แบบฝุ่นไปเลยนะคะสีมันจะได้แบบว่าติดผิวไปเลยอะแต่ถ้าใช้วิธีนี้ก็จะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่หน้าเรายังเปียกๆอยู่เนาะคือมันอาจจะทำให้เครื่องสำอางแบบฝุ่นแบบจับกันเป็นก้อนได้ blend ได้ไม่เนียนอะไรเงี้ยเพราะงั้นอันนี้คือเราก็ต้องเบามือ มากๆนะคะ แล้วก็ค่อยแตะ product ทีละน้อยอะแล้วก็ค่อยเอามาลง เพราะถ้าเราแตะ product ขึ้นมาเยอะแล้วลงไปเลยทีเดียวเนี่ย อันนี้คือเป็นก้อนชัวร์แล้วมันจะ blend ยากละตอนนี้เราใช้เป็นวิธี tap ๆนะคะ คือเราจะไม่ได้แบบวนบนผิวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปรบกวนรองพื้นที่เราลงไปแล้ว คือต่อให้วนแปรงมันก็แบบวนได้ไม่ smooth ขนาดนั้นอะเพราะหน้าเรายังหนึบๆอยู่ แล้วก็ใช้เป็นสีอ่อนนะคะ มา contour จมูก blush แบบฝุ่นนะคะ นี่เราจะมาใช้ของ Charlotte Tilbury แล้วก็เหมือนกันเอามา tap ๆที่แก้ม จะได้ช่วย set liquid blush ไปด้วย เสร็จแล้วบริเวณที่เหลือนะคะ เราก็ค่อยมาเซตแป้ง เดี๋ยวนี้เราจะใช้กับพัฟนะคะ เอามาวนแป้งที่หลังมือก่อน เผื่อแป้งบนพัฟมันเยอะไปอะไรเงี้ย แล้วเราก็ค่อยเอามากดใต้ตา แล้วก็ T-zone ใดๆ แล้วอันนี้แป้งที่เหลืออยู่ที่พัฟนะคะ เราก็เอามากดตรงคิ้วด้วย อันนี้เป็น step ที่หลายๆ คนมองข้ามแต่จริงๆ คือสำคัญนะ เพราะว่าคิ้วเรามันจะแบบว่ามีน้ำมันจากรองพื้นจากสกินแคร์อะไรเงี้ยแล้วถ้าเราลงที่เขียนคิ้วไปเลยอะเดี๋ยวมันจะไม่ติดทนสำหรับคิ้วอันนี้เราจะมาลงเป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นก่อนนะคะ อันนี้ก็ใช้ spoolie ปัดแป้งที่อยู่บนคิ้วออกก่อนนิดนึง แล้วก็ใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นมาลงก่อน เหมือนเอามาขึ้น shape อะว่าวันนี้เราอยากได้คิ้วทรงประมาณไหน เสร็จแล้วก็มาเติม detail ด้วยดินสอเขียนคิ้วนะคะ อย่างนี้เราก็แนะนำเลยนะของ Cosluxe ราคาไม่แพงแล้วหัวเล็กมาก เขียนง่ายเนื้อไม่ creamy ไปไม่หักง่ายแล้วติดทนด้วย หรืออย่างที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นที่เรารู้สึกว่าติดทนอะก็จะมีของ Anastasia กับ Kate Kate นี่คือแบบที่สุดเลยอะ
ราคาไม่แพงแถมติดทนทั้งวัน
แล้วก็ใช้ spoolie มา blend ตรงหัวคิ้วมันฟุ้งๆหน่อยนะคะ คราวนี้ก็เซ็ตขนคิ้วด้วยมาสคาร่าคิ้ว อันนี้ก่อนไปลงอายแชโดว์นะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ลงเป็น eye primer ก่อน หรือถ้าใครไม่มี eye primer นะคะ ก็ใช้เป็นแบบว่า liquid eyeshadow หรือว่า eyeshadow stick ลงก่อนก็ได้ อันนี้เราจะมาใช้เป็น liquid eyeshadow แล้วกันนะคะของ Glossier คือสีนี้มันเป็นแบบว่าชมพูอ่อนๆอะไรเงี้ย ยิ่งถ้าใครต้องการแบบว่าสีตาชัดๆอะเราแนะนำให้ใช้พวก eyeshadow stick เป็น base เลยนะ
แล้วสีตาคือจะอยู่ทั้งวันทั้งคืน และอยู่ต่อไปอีก 3 วัน 5 วัน 7 วัน
แล้วเราก็จะมาลงอายแชโดว์แบบฝุ่นเพิ่มนะคะ นี่ Pillow Talk เราจะใช้เป็นสีอ่อนก่อน เอามา set liquid eyeshadow เมื่อกี้ เนี่ยแล้วสีบนเปลือกตามันก็จะเห็นชัดขึ้นด้วย ใครอยากได้อายแชโดว์แบบ pigment แน่นๆ สีชัดๆ เราแนะนำให้ดูเป็นพวกของแบรนด์ฝรั่งนะ อันนั้นคือแบบชัดจริง Huda Beauty อะไรเงี้ยโหที่สุด แต่ถ้าใครอยากได้แบบ soft ๆหน่อย กลัวมือหนักกลัว blend ยาก ก็ไปแบรนด์เกาหลีละกัน แล้วก็อันนี้ลงขอบตาล่างด้วยนะคะคราวนี้เราก็จะใช้เป็นสี matte สีเข้มนะ เอามาลงเป็นตัว V ที่ปลายหางตา คือเพิ่มมิติให้ตานิดนึง แล้วก็ใช้แปรงที่เราลงสีอ่อนก่อนหน้านี้มา blend แล้วก็สีเข้มนะคะ ลงปลายขอบตาล่างด้วย แล้วก็ glitter นะคะ อันนี้เราใช้นิ้วลงเลย มันจะได้วาวที่สุดอายไลเนอร์นะคะ เราแนะนำของตัวนี้เลย Pro X ชองดำ Stay On Gel Eyeliner ตัวนี้มันไม่มีขายในไทยก็จริง แต่ว่าลองดูตามร้านพรีเกาหลี หรือว่าในแอปส้มอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นเขามีขายกันอยู่นะ ตัวนี้คือติดทนจริง เขียนแบบ inliner เขียน wing อะไรก็ไม่เยอะไม่แพนด้า อันนี้สีที่ติดอยู่ที่แปรงนะคะ เราก็เอามา blend ตรงขอบตาล่างด้วย เอาแค่ตรงปลายหางตาพอ คราวนี้เราจะมาใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ อันนี้เอามา set eyeliner ให้มันติดทนขึ้นไปอีกแล้วสีที่ติดอยู่ที่แปรงแล้วก็มา blend ตรงหางตาของขอบตาล่าง อันนี้มาสคาร่าก็ใช้เป็นแบบ waterproof นะคะ ของ L'Oreal Maybelline เนี่ยที่สุดงานมาสคาร่าคือต้องยอม อย่างตัวเนี้ยก็ไม่แพนด้านะ อันนี้เราใช้เป็นแท่งที่ 3 แล้วอะจากแบบที่เรามีมาสคาร่าประมาณ100แท่ง แต่ตัวนี้คือแท่งที่ 3 แล้วจ้า แล้วขนตาหนางอนเวอร์ แต่ข้อเสียก็คือแปรงเขามันค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ ถ้าใครที่ตาเล็กอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องปัดด้วยความระมัดระวัง แล้วก็อันนี้เราจะไม่ปัดขนตาล่างนะคะเพื่อความปลอดภัย คราวนี้ถ้าใครอยากสร้างถุงใต้ตานะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นแบบว่าดินสอเอามาวาดเป็นเงาไปก่อน เสร็จแล้วเราจะใช้ bronzer ที่เราลงที่กรอบหน้านะคะ เอามาเซตทับ แต่นี้เราสร้างแบบว่าเบาๆพอนะ ลุคนี้ไม่ได้อยากได้ถุงใต้ตาชัดมาก เสร็จแล้วก็ใช้เป็นฝั่งไฮไลท์นะคะ มันลงเพิ่มความนูน แล้วก็ใช้เป็นอายแชโดว์แบบ shimmer มาลงทับ อันนี้เติมไฮไลท์ที่หัวตานิดนึง แล้วก็สันจมูกกับปลายจมูกนะคะ โหนกแก้มใดๆ หรือถ้าใครอยากให้ไฮไลท์มันแบบกลืนไปกับผิวเลยอะเราใช้นิ้วลงได้นะ มาวนๆที่ไฮไลท์แล้วก็พักที่หลังมือก่อน แล้วเราก็ค่อยมาวนลงผิว แต่ต้องเบามือนะคะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยว blush ที่เราลงไปมันจะแบบขยับเขยื้อน อันนี้ก่อนไปทาลิปก็ลบลิปมันที่เราลงไว้ออกก่อน เสร็จแล้วนี้เราจะใช้เป็นลิป matte ของ Charlotte Tilbury นะคะ Pillow Talk เหมือนกัน เวลาเราลงอันนี้คืออย่างแรกเราจะปาดไปก่อนนะ เสร็จแล้วก็ tap ๆคราวนี้ใช้ทิชชู่นะคะ เม้มเอา pigment ส่วนเกินออก แล้วเราก็กลับมา tap อีก เสร็จแล้วทิชชู่ เม้มอีก แล้วก็ tap อีก ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ เพื่อให้สีลิปมันแบบเกาะไปที่ปากจริงๆเลยอะทำกี่รอบก็ได้จนกว่าทุกคนจะพอใจนะคะแล้วสุดท้ายก็ เม้มเนี่ยแล้วอันนี้ก็คือสีลิปก็จะแบบเกาะติดแน่นริมฝีปากสุด สุดท้ายก็ลงลิปกลอสนิดนึง แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ แล้วเอาทิชชู่มาซับความวาวออกนิดนึง แล้วก็เติมเพิ่มอีก มันอาจจะเปลืองนิดนึง แต่ว่าเม็ดสีมันจะติดอยู่ที่แบบริมฝีปากทั้งวันทั้งคืนจริงๆ สุดท้ายก็เซ็ตทุกอย่างด้วย setting spray นะคะ จริงๆ อีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเลยคือของ Charlotte Tilbury ตัวนี้คือแบบติดทนเวอร์ แต่ตัวนี้มีกลิ่นน้ำหอมแล้วก็กลิ่นแอลกอฮอล์ค่อนข้างแรง และที่สำคัญคือเราแพ้ ฉีดทีไรคือแบบสิวเห่อะแต่เราว่าตัวนั้นนะคือติดทนที่สุดแล้วตั้งแต่เราเคยลองมา ลองลงมาก็จะเป็นตัวนี้เลย Urban Decay อันนี้ระหว่างฉีดอะเราจะเปิดพัดลมไปด้วยนะ และนี่ก็เป็น finish look ของวันนี้นะคะ
เราขอรับประกันความติดทนเลย ไม่ว่าจะไปออกงานไปคอนเสิร์ตไปไหนก็ตามลุคนี้คือแบบอยู่ไปได้อีก 3 วัน 7 วัน
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมนะคะ ลงทุกอย่างให้เป็นชั้นบางๆที่สุด แล้วมันจะรอดเอง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้แล้วก็ชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ